ทำสีใหม่ เก่ามากเลยโอ้มันถลอกเป็นออกเป็นอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย คอยดูกันช่างนันจะทำสวยไหม เปลี่ยนจากสีส้ม เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน จ้า ถอดอยู่ถอดอะไรอยู่ ถอดเสื้ออยู่ถอดทั้งหมดเลย เหลือแต่ซี่โครง แล้วค่อยมาทำสีอยู่เก่าขนาดนี้ ดูสนิม สนิมหรือเปล่าเขาเรียก ถอดหมดเลย ช่างถอดหมดเลยนี่ไง แกะออกมาแกะออกมาแล้วมาทำสีใหม่ ค่อยดูตอนจบว่าจะสวยไหม ว่าแต่ไอ้แฟนมันเข้าบ้านยังไม่รู้ ใครดูใครดูใครดู ถอดโล่งโจ้งหมดเลย ยังไงวะก็ถอดหมดอะ ก็ทำใหม่ ค่อยดูตอนจบ ค่อยดูตอนจบว่าจะสวยไหม จ้า